สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกระแส iPhone 5 ที่กำลังจะออกวางจำหน่ายในเร็ววันนี้แล้วเนี่ยนะคะทำให้หลายคนต่างออกมาวิเคราะห์กันว่าหน้าตาของ iPhone 5 นั้นจะเป็นยังไงหลายฝ่ายนะคะมีการเผยถึงชิ้นส่วนของ iPhone 5 อีกด้วยละค่ะ เอาละค่ะนอกจากนี้ยังมีการคาดเดากันไปว่า iPhone 5 หน้าตาจะเป็นยังไงส่วนใหญ่มีความเห็นว่าขนาดจอภาพน่าจะใหญ่กว่าเดิมเพราะคาดว่าจากแบตเตอรี่ของ iPhone 5 ดูเหมือนว่าจะมีขนาดความจุที่มากขึ้นเพื่อมารองรับจอภาพที่ใหญ่ขึ้นค่ะเปรียบเทียบชิ้นส่วนที่ดูแล้วคาดว่าน่าจะเป็นแผ่นหลังของ iPhone 5 กับ iPhone 4 นะคะจะเห็นว่าขนาดของ iPhone 5 น่าจะใหญ่กว่า iPhone ตัวปัจจุบันเล็กน้อยเพื่อรองรับจอภาพที่มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะหลายกระแสก็เก็งว่า 12 กันยายนนี้ iPhone 5 เปิดตัวแน่นอนอัปเดตล่าสุดค่ะมีการคาดการณ์วันวางขายว่าน่าจะเป็นวันที่ 21 กันยายนเพราะว่ามีการประกาศออกมาจาก Verizon ซึ่งเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือรายใหญ่ของอเมริกานะคะว่าห้ามพนักงานลาหยุดช่วงวันที่ 21 ถึง 30 กันยายนที่จะถึงนี้ก็เลยคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นวันที่เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นค่ะ นักวิเคราะห์บางรายก็มาคาดกันว่า Apple น่าจะมีการเปิดตัว iPad mini ที่มีขนาดหน้าจอเล็กลงเพื่อพกสะดวกขึ้นหรืออาจจะเปิดตัว Apple iTV ไปด้วยพร้อมๆกันกระแสข่าวเหล่านี้นะคะทั้งหมดเนี่ยช่วยดันให้หุ้นของ Apple พุ่งทะยานทะลุเพดานขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะมูลค่าตามราคาในวันนี้ประมาณ 600,000 กว่าล้าน US ดอลลาร์ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 18 ล้านล้านบาททิ้งห่างอันดับ 2 ก็คือ Exxon Mobil มากถึง 6 ล้านล้านบาทค่ะใครจะไปคิดคะว่าบริษัท Apple ที่เคยประสบปัญหาขาดทุนมหาศาลนั้นจะสามารถกลับมายิ่งใหญ่ด้วยการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้จากความคิดที่ว่าคิดต่างอย่างสร้างสรรค์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ